รียญ เดี๋ยวป้านาต้องหาถาดนี้ใส่แยกซะมั้งอ๋อได้เลยได้เลย จะได้ไม่ปนนะคะ ได้ดูง่ายๆ ทุกคนจะได้ดูง่ายๆใส่มาถาดเอาถาดมาใส่แยก เนี่ยค่ะ เหรียญสตังรู สตังรูนิกเกิลและทองแดงนะคะ มีทองแดงมาหนึ่งเหรียญ นั่นเป็นนิกเกิลอ่าขออนุญาตนะคะ อันนี้ป้านาเคยบอกแล้วว่าถ้าชำรุดป้านาไม่รับนะคะ ขออนุญาตมีเยอะคงไม่ว่ากันเนาะอย่างนี้ไม่คิดตังค์ให้นะคะ แต่แต่ถ้าพอเป็นไปได้นะคะ ถ้าพอเป็นอันนี้ยังไงก็ขายไม่ได้อยู่แล้วเนาะทุกคนก็เนาะก็ก็พอจะเข้าใจกันเนาะแบบนี้ยังไงก็ขายไม่ได้อยู่แล้วอ่ะป้านาชดเชยให้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ไม่รับซื้อแต่อันนี้ป้านาให้ห้าสิบบาทเห็นไหมคะเดี๋ยวป้านาก็จะแยกให้แบบนี้คือตรงไปตรงมานะคะ ทุกคนค้าขายกันเนาะทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเหรียญนี้นะคะป้านารับซื้อห้าสิบบาทเห็นไหมคะ อันไหนที่ราคาแพงป้านาแยกให้ อันไหนที่ไปไม่ไหวจริงๆป้านาก็จะบอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็รวมมาเหรียญนี้ให้ห้าสิบบาท แต่เหรียญนี้ไม่ให้สักบาท <laughs> ชัดเจนไหมคะเนี่ยค่ะเหรียญนี้ให้ห้าสิบเหรียญนี้ไม่ให้สักบาทเดี๋ยวป้านาจะดูอีกว่ามีห้าสิบบาทอีกไหมนะคะ จะได้ชดเชยกับเหรียญที่ ที่ ชำรุดนะคะ ไม่ใช่ อ่าชำรุดสองเหรียญค่ะ โอเคก็ยังชดเชยได้อยู่ ค่ะ เหรียญสตังรูนะคะ สตังรูทองแดงและนิกเกิลนะคะ จะเริ่มที่ชนิดราคา ครึ่งสตางค์หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ค่ะ รับซื้อเหรียญละแปดบาทนะคะ อันนี้ก็สภาพนี้ก็อ่าได้โยปนัดให้นะคะ ค่ะ สตังรูนิกเกิลทองแดง รับซื้อเหรียญละ แปดบาทค่ะ มีครึ่งสตางค์หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ค่ะ รับซื้อเหรียญละแปดบาทนะ